สวัสดีครับเพื่อนๆเอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Skysee gaming กันเช่นเคยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสูตรหรือว่าเคล็ดลับของสัตว์เลี้ยงซัมเมอร์ นะครับผมจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่เขามีความสามารถทำให้ ผลหรือว่าตัวของดอกไม้นะครับใหญ่โตขนาดนี้ นี่นะฮะอันนี้คือส่วนของผมนะครับทุกคน เอาละฮะเดี๋ยวผมจะหาตัว ซีด ตัวดอกไม้ยักษ์นะครับผม ทุกคนก็คงสงสัยว่าดอกไม้ยักษ์นี้ได้มายังไงนะครับผม นี่คือ ตัวต้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักครู่นะฮะพอดีว่าผมคราฟมาจากอีเวนท์ที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าต้นนี้เขาสามารถคราฟได้ยังไงนะฮะ ผมว่ามันใหญ่พอๆใหญ่มากๆเลยนะใหญ่กว่าดอกทานตะวันอีก ดอกไหนเอ่ย นี่ดอกนี้ทุกคน อันนี้ไซเคิลนะฮะ ต้นนี้คือจะดอกใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนเขาจะใช้ตัวดอกไม้ในการผลิตแล้วก็น้ำผึ้งนะฮะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปผลิตหรือว่าไปคราฟได้นะ ผมว่ามันดีมากๆเลยเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเก็บให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไม่ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะฮะผมขอเอาตัวหัวใจออกก่อนนี่ผมเอาหัวใจออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ทุกคนดูนะฮะว่ามัน น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วมันขายได้กี่บาทนะฮะ เนี่ยทุกคน นี่น้ำหนัก117โลนะฮะ คือต้น ดอกเนี้ย ฮันนี่ไซเคิลอ่ะมันคือดอกใหญ่มากๆเลยครับทุกคน นี่ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาก่อนนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ นี่ทุกคน ได้9ล้านนะฮะ ขนาดไม่ติดอะไรเลยนะ อันนี้คือดอกเปล่าๆนะฮะ117กิโลนะฮะ อันนี้ยังไม่ติดก็9ล้านแล้วนะครับทุกคน เนี่ยฮะ โหคือต้นมันใหญ่มากๆเลย ต้นนี้นะไม่แน่ใจว่าถึง200หรือเปล่า เนี่ยทุกคนแล้วตัวสับปะรดผมก็ใหญ่นะเดี๋ยวผมขอเก็บ ตัว สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวขอเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนนะ อันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้นะฮะ พวกแมงปอดิสโก้และคูน เก็บไว้ก่อนนะครับผมนี่ เจ้านกตัวนี้นะฮะนี่ผมมีอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับเดี๋ยวเราเอา ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ วิธีนี้คือไม่ต้องออกจากเกมนะคือผลมันก็ใหญ่แล้วคือมีแค่มีเจ้านกตัวนี้นะฮะ นี่เรามาดูความสามารถของเจ้านกตัวนี้กันนะครับผมเจ้านก ทูแคนนะฮะ ความสามารถของเจ้าทูแคนนะครับผมเขาจะมอบให้กับพืชเขตร้อนทั้งหมดนะครับในระยะ 25.52 นะครับจะมี stun bonus อยู่ที่ 1.17 เท่านะฮะ นี่แล้วก็มอบให้แก่พืชเขตร้อนภายในระยะก็คือเขาสามารถจะทำโบนัสได้ 1.557 เท่ากับ 1.17 เท่านะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูกันเมื่อกี้ผมเก็บตัวต้นHoney Circle ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโตหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอใส่ตัว Moon Cat ด้วยนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมเหลือ2ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่า combo นกทูแคนกับ Moon Cat เขาจะสามารถ combo กันได้หรือเปล่านะครับ จะได้ลองให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำแค่ตัวเจ้าทูแคนนะฮะเจ้านกทูแคนอย่างเดียว ยังไม่รู้ว่าตัว เจ้า Moon Cat เขาจะมีผลหรือว่าสามารถใช้ skill ร่วมกันได้หรือเปล่านะฮะทุกคน มาเดี๋ยวทุกคนจะดู จะรู้กันในคลิปนี้เลยเพราะว่าผมก็ เพิ่งจะลองทำนะฮะ มาเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอให้ตัวเจ้าแมวเขาได้นอนนะฮะแล้วเราจะวางตัว Honey Cycle ลงไปนะครับผม มา ตอนนี้ก็ รอเวลาอย่างเดียวแหละครับทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามไป ตอนที่แมวนอนเลยดีกว่าครับทุกคน มาโอ้ยทุกคนแมวนอนแล้วเดี๋ยวเมล็ดอยู่ไหน เดี๋ยว Honey Circle ไม่ใช่ เอ้า แมวตื่นแล้วทุกคน ไม่ทันนะครับนี่เนี่ย ผมต้องเอาตัวเจ้าสับปะรดยักษ์เนี่ยออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถ วางตัวเจ้าเมล็ดได้นะครับเดี๋ยวผมต้องรอให้แมวนอนอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมขอเลื่อนตัวเจ้าสับปะรดก่อนนะฮะ เจ้าพายแอปเปิลนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าผลมันใหญ่แล้วมันเกะกะ มา ความสามารถของเจ้าทูแคนนะฮะเขาไม่มีการรี skill นะ ที่ผมสังเกตมานะครับทุกคนก็คือเขาจะใช้ skill ได้ตลอดเวลานะครับ ผมก็บอกเลยว่าเจ้านกตัวนี้นี่โกงมากๆเลยฮะทุกคน น่าจะโกงเกี่ยวกับการ รี skill cooldown นะฮะ คือเขาทำเรื่อยๆเลยนะ ส่วนมากเขาจะบินอยู่ตรงกลางสวนนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำ พืชตัวไหนเป็นผลโตก็สามารถทำได้นะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นพืชเขตร้อนไม่แน่ใจว่าเป็นพืชที่อยู่ในซีด ตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่า พืชก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังทำไม่ได้นะฮะทุกคน มา นี่ตอนนี้ก็รอแมวนอนอย่างเดียวนะฮะ เอาละฮะก่อนรอแมวนอนเราก็ขอเปิดกล่อง นี่ได้ไอติมทุกคน ไอติมก็มานะฮะ เป็นฤดูร้อนนะครับทุกคน มาแมวนอนหรือยัง นี่ทุกคนแมวนอนแล้ว นี่เดี๋ยวเราวางเมล็ดโอ้โหเรานกเยอะมากเดี๋ยว นี่วางไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาเร่งการเจริญเติบโตโดยใช้water หรือการรดน้ำนะฮะ watering นะฮะ นี่ทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวผลมันจะโตหรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่าน่าจะโตนะเพราะว่าทั้งแมวนอนทั้งใช้นกทูแคน ในการทำให้ เจ้าดอก Honey Circle โตนะฮะ นี่เดี๋ยวปักสปริงเกิลช่วยในการเจริญเติบโตด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้ตัว Master Sprinkle แล้วมันจะได้ผลหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาลองทำดูว่าถ้าใช้ Master ด้วยมันจะใหญ่ขนาดไหนจะใหญ่กว่าเดิมที่ผมเคยทำหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับตอนนี้ก็รอเจ้าตัว Honey Circle ออกดอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา มาละฮะตอนนี้เจ้า Honey Circle ก็ได้ออกดอกแล้วนะครับทุกคน ดอกผมว่าน่าจะใหญ่กว่าอันเดิมที่ผมเคยทำไว้นะ เพราะว่าความรู้สึกว่า มันแบบว่าใหญ่มากๆเลยเดี๋ยว เราเร่งเวลาให้มัน โตไวกว่านี้นะฮะ นี่ครับทุกคน คือดอกใหญ่กว่าที่ผมเคยทำไว้นะครับทุกคน แสดงว่าตัวเจ้า Moon Cat นี่ก็สามารถ combo กับนกทูแคนได้นะฮะ นี่ นอนอีกแล้ว เจ้านี้นี่นอนบ่อยนะนอนแล้วแมวชอบนอนตรงกลางด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าสัตว์ทุกตัวมันจะชอบใช้ skill ตรงกลางหรือเปล่านะฮะ นอนอีกแล้ว มาฮะนี่ โอ้โหคือดอกใหญ่มากๆเลยครับน่าจะ ถึง140โลได้ไหม ผมว่าน่าจะถึงนะทุกคน นี่ ไม่แน่ใจว่าร้อยแต่100กว่าผมว่าเพราะว่าดอกเก่า117ใช่ไหมแต่ดอกนี้มันดูใหญ่ใหญ่กว่าเยอะเลยทุกคน นี่ แล้วเจ้าทูแคนก็บินมาข้างบนนะฮะ คือลงไม่ได้ใช่ไหมเอ่ย คือติดอยู่ข้างบนแล้ว อ้าวบินขึ้นมาอีกตัวแล้ว โหคือมันบินสูงมากเลยทุกคน มาแต่ผมขอมุมถ่ายรูปก่อนนะ <laughs> คือส่วนผมมีแต่แบบว่า พืชผลไม้ที่แบบว่า กลายพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ดูดิ อันนี้ต้นสับปะรด อันนี้ต้นกล้วยนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมลองเอามาปลูกไว้ คือกล้วยลูกใหญ่มากทุกคน ดูดิ นี่ คือต้นกล้วยไม่พอผลใหญ่ด้วย นี่ฮะ โอ้โห คือต้นใหญ่มากๆเลยครับทุกคน เอาละครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยทำแบบว่าเจ้าต้นผลไม้หรือว่าผลไม้ไซส์บิ๊กเบิ้มนะฮะ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม หรือว่ามีสูตรไหนที่อยากให้ผมลองทำก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมบอกเลยว่าเจ้าทูแคนนี้โกงมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย